เอาเร็ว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 แม่น้องโทนนะคะนางหลง เพราะว่ามันไม่คุ้นกับพวกนี้ เพราะมันอยู่ในบ้านนู้น หลง ไอเร็ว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 หลงนี่มาเร็ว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 นี่ลูกเธอนี่ลูกเธอนี่ นี่ลูกเธอนี่ เออไม่เอาลูกเลยอ่ะ เธอเป็นยังไงมั่งหืมเราอยู่บ้านนู้นเธอเป็นไงมั่ง หลงจะไม่ได้เลี้ยงรวมกับพวกนี้นะคะเขาจะอยู่ในบ้านหลังนู้น อะไรเหนียว หลงหลงมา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  จอยไม่ตองเลยเธอ มันไม่เอาลูกมันเลย อันนี้ลูกเธอนี่ลูกเธอจุ๊บจุ๊บมันนี่ลูกเธออ่ะไปไม่เอา ไม่สนใจเลย อย่า อันนี้แม่เจ้าดำเกิงนะคะไอ้แดงปี แม่เจ้าดำเกิงกับเจ้าไข่เค็ม อะไรอะลูก มันจะกลับเข้าบ้านมัน มันไม่อยากอยู่ข้างนอก โอ้มันไม่เอาหนองแล้ว เทียนหอม นี่ใครใครใคร ใครใครใครเออ เนี่ยนี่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  อันไหนลูกเธออันไหนไหนเดินดูสิไหนเดินดูสิอ่ะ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  หลง หลงหลงมา มาดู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 เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง ฮะมาทางนี้นะมาทางนี้นี่มาดูลูกเธอนี่ <laughs> โอ้ร้อนจริงๆไหนน้องทนนะนี่ลูกเธอนี่เออ ดมได้นะอย่างเงียบนะ เพราะมันลูกเธอนะ เอ๊ะ ลูกใครวะ ขนยังขึ้นไม่หมดเลย เออ นมยานเลยมีลูกคอกเดียวนมยานเลย อยู่ให้มันนิ่งๆตา ไหนลูกอะไรอะไร อะไรนั่นใครนั่น ใครนั่น มันไม่เอา มันไม่เอาลูกมัน ไหนลูกน้องโทน เออ ไม่เอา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 